สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ช่องนี้มีแต่ของอร่อย วันนี้เราอยู่ร้านอาหารอีสานแล้วก็เป็นร้านจิ้มจุ่มชื่อร้านพยัคฆ์จิ้มจุ่มนะคะ ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากดาวคะนองขาออกนะไม่ขาเข้า
ขาออก
ขาออกนะดาวคะนองอยู่จังหวัดอะไร
ก่อนถึงแยกใหม่สวรรค์
ร้านนี้เปิดตั้งแต่5 โมงเช้าถึง5 ทุ่มนะคะ เป็นร้านอาหารอีสานบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ อาหารเริ่มต้นที่50 บาทพอดีมาเติมแก๊ส ที่ปั๊มนี้ก็เลยเห็น ปกติก็ไม่ได้ค่อยเห็นอะไรอยู่ข้างๆแต่ไอ้นี่เลยไอ้ร้าน ที่ขายเครื่องดื่มกินกันเลยดีกว่า ร้านอาหารอีสานนะคะเมนูที่สั่งมาวันนี้คือ คอหมูย่างดูมันดิ ดูมันกับเนื้อที่ติดมา ไม่ต้องเข้าปากเลยนะเดี๋ยวน่าเกลียดอีกเอาห่างๆเอาแบบดูน่ากิน เป็นน้ำจิ้มหยดมาอย่างนี้แหละนานๆกินอาหารอีสานแซ่บๆนะ50 บาท60 บาทกินเลย ร้านนี้เป็นสูตรของมหาสารคามนะคะอะไรนะพยัคฆ์ภูมิเหรอ นี่ของหมูย่างเต็มแล้วแซ่บ ต่อไปเป็น อะไรวะ
ยำปลาหมึก
ลาบ มาใส่ข้าวคั่ว เนี่ยปลาหมึกมาเต็มจานเลย60 หรือ 80มันไม่แน่ใจ เดี๋ยวให้ดูเมนูที ปลาหมึกเต็มคำเลยเด้งด้วย ดีมากเลย เวลากินอาหารอีสานอย่างเงี้ยแล้วคิดถึงเพื่อนต้อที่ทุ่งสง คุณนายต้อดาวคะนองก็มีอาหารอีสานแซ่บๆนะ ต่อไป นี่ กินเนื้อกินอะไรกันมามากแล้ว นี่ปากเป็ด กาบกับกาบกาบทอด ก็อร่อยจะหอมมากเลยอ่ะหอมกินด้วย จำได้ว่ากินปากเป็ดทอดตั้งแต่สมัยอยู่กับเฮียก้อยที่ จี เป็ดทอดอร่อยมาก บอกเลย คือจัดมาเนี่ยเต็มเซตเลยอ่ะ แล้วก็ตามด้วยตำโคราช ก็ไม่รู้หรอกว่าตำโคราชตำจังหวัดอื่นอ่ะเขา มีความแตกต่างอะไรกันยังไงแต่พอดีเห็นในรูปแล้วมันดูน่ากินก็เลยสั่งมา ก็มีปู มีถั่ว คือจะบอกว่ากุ้ง ใหญ่มาก พอดีบอกเขาไปว่าขอเผ็ดน้อยหน่อย ตำคือดีมากกลิ่นก็ดี รสชาติก็ดีแล้วแบบน้ำอ่ะมันไม่ใสนะ มันเป็นเหมือนแบบ หนืดๆหน่อยนัวๆแต่มันก็ไม่ได้หวานนะ ส้มตำดีมาก ต่อไป อันนี้ คือไปร้านไหนก็แล้วแต่ถ้ามีส้มแซ่บกระดูกอ่อนนะต้องสั่งให้ผัวกิน ดูเครื่อง ดูหอมแดงดิ มีเห็ดด้วย เนี่ยชามนี้ต้องสั่งกลับบ้าน ที่บ้านเราก็มีต้มขาหมูไม่ไหว ขอซดน้ำซุปสักนิดนึง ร้อนสดคล่องคอมากดีอ่ะ
นี่ข้าวเหนียวนะ
เดี๋ยวก่อนข้าวเหนียวก่อนนะข้าวเหนียวใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่ง นุ่ม สดคล่องคอดีมาก เนาะ สุดท้าย มาแล้วร้อนๆอุ่นๆเลย พยัคฆ์จิ้มจุ่มนะคะ เมนูเด็ดเขาน่าจะเป็นจิ้มจุ่มแต่วันนี้ไม่สะดวกกิน ก็มากินในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาตัดจิ้มจุ่มใหม่ พยัคฆ์จิ้มจุ่มนะคะตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากดาวคะนอง ขาที่จะทางไปแยกมหาสวรรค์เนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ที่ทุกความช่องนี้มีแต่ของอร่อยนะคะคราวหน้าเราจะไปกินอะไรกันอย่าลืมติดตามนะคะขอบคุณค่ะ